จุดไฟด้วยแบตเตอรี่ค่าไฟศูนย์บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟบ้านเลยนะครับเราก็สามารถใช้เตาไม่ใช้แก๊สตัวนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับนี่นะครับจุดด้วยแบตเตอรี่นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการจุดเตาไฟไม่ใช้แก๊สนะครับโดยที่จะใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับเป็นตัว ต่อเข้ากับพัดลมนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบกับไฟบ้านนะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้แบตเตอรี่นะครับไม่ว่าเราจะอยู่บนเรือนะครับหรือว่าอยู่บนเขานะครับที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถใช้เตาไม่ใช้แก๊สตัวนี้นะครับสามารถหุงต้มทำอาหารได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมมาครับเรามาทดลองจุดไฟด้วยแบตเตอรี่กันเลยดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอย่างไรนะครับผม ก็นี่เลยนะครับก็เป็นเตาไม่ใช้แก๊สนะครับผม โดยใช้น้ำมันพืชเก่าหรือว่าน้ำมันเครื่องเก่านะครับเป็นพลังงานไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อแบตเตอรี่เข้ากับตัวพัดลมก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับผมเป็นตัวแปลงไฟเป็นอะแดปเตอร์นะครับผมตัวนี้เราจะไม่ใช้นะครับเราจะถอดออกเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะใช้ สายพ่วงนะครับตัวนี้ก็ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะครับนำมาคีบกับตัวแบต ตัวนี้นะครับที่ซื้อมานะครับสามารถเสียบเข้ากับ ตัวพัดลมได้แบบพอดีเลยนะครับ ดำลบ แดงบวกนะครับ ปั๊บ นี่ครับพัดลมทำงานแล้วครับ อ่าผมจะเอาออกก่อนนะครับ แล้วเรามาทำการจุดไฟนะครับ ก็เปิดน้ำมันพืชลงไปครับ ให้น้ำมันไหลเข้ามาในตัวเตาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็นำกระดาษลงไปจุดไฟครับ เนี่ยนะครับ พอไฟเริ่มลุกในตัวเตาดีๆแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเปิดพัดลมได้เลยครับ ปึ๊บ ก็นี่เลยนะครับ หลังจากที่ไฟติดดีแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ โดยใช้แบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวิธีการทดลองจุดไฟด้วยแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับผม ก็จุดไฟติดได้แบบสบายๆเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่บนเรือนะครับ หรือว่าอยู่บนเขานะครับ ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ เราก็สามารถใช้เตาไม่ใช้แก๊สตัวนี้นะครับ ติดไฟหุงต้มทำอาหารได้แบบสบายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ค่าไฟก็ไม่ต้องเสียนะครับ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับผม โดยใช้ไฟแบตเตอรี่เป็นตัว เสียบเป่าพัดลมแทนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ